เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้วิศวกร ไม่ใช่แค่คนสร้างตึก สร้างถนนหรือสะพาน แต่เป็นวิชาชีพที่ได้รับความเชื่อมั่นและการยอมรับจากสังคม คำตอบก็คือ จรรยาบรรณครับ ในประเทศไทย หลายวิชาชีพมีกฎหมายกำหนดจรรยาบรรณไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ ครู นักกฎหมาย หรือวิศวกร จรรยาบรรณคือหลักคุณธรรมและจริยธรรมที่ใช้เป็นแนวทางให้ผู้ประกอบวิชาชีพยึดถือปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมเพื่อรักษามาตรฐาน สร้างความน่าเชื่อถือ และคงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ของวิชาชีพนั้นๆ คลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกว่า จรรยาบรรณวิศวกรสำคัญอย่างไร ทำไมถึงเป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ของวิชาชีพวิศวกรรม รวมถึงมันมีผลกับชีวิตของเราทุกคนอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ ถ้าวิศวกรทำผิดจรรยาบรรณแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีการร้องเรียนหรือพบพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดจรรยาบรรณ สภาวิศวกรจะตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ผลการพิจารณามีได้ ห้า ระดับ ไล่จากเบาไปหนัก ได้แก่ หนึ่ง ยกข้อกล่าวหา หากไม่พบความผิดก็พ้นข้อกล่าวหา สอง ตักเตือน เป็นการว่ากล่าวอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ระมัดระวังมากขึ้น สาม ภาคทัณฑ์ บันทึกไว้ในประวัติการประกอบวิชาชีพ ถือเป็นการลงโทษที่จริงจังขึ้น เหมือนมีใบเหลืองติดตัวในการทำงาน สี่ พักใช้ใบอนุญาต สั่งพักงานชั่วคราว แต่ไม่เกิน ห้า ปี และ ห้า เพิกถอนใบอนุญาต เป็นบทลงโทษสูงสุดที่ทำให้ไม่สามารถประกอบวิชาชีพวิศวกรรมได้อีก เหมือนโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม จะเห็นได้ว่า จรรยาบรรณวิศวกรไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของวิศวกร และความเชื่อมั่นของสังคมครับ จรรยาบรรณวิชาชีพวิศวกรรมสำคัญอย่างไร ทำไมต้องรู้ ก็เพื่อประกอบวิชาชีพด้วยความระมัดระวัง เพราะการเป็นวิศวกร เรียนยาก สอบยาก ได้ใบอนุญาตก็ไม่ง่าย แต่หากประมาทไม่ระวังทำผิดจรรยาบรรณ ก็อาจโดนเพิกถอนใบอนุญาตได้ และสำหรับใครที่อยากเลื่อนระดับจากภาคีวิศวกรไปเป็นสามัญวิศวกร คำถามหลักที่จะต้องตอบให้ได้ในการสอบสัมภาษณ์ก็คือ จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม วิศวกรทุกคนนั้นไม่ได้ทำงานอย่างอิสระตามใจนะครับ แต่ต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายและข้อบังคับที่กำหนดกรอบและมาตรฐานไว้ กฎหมายและข้อบังคับสำคัญได้แก่ พระราชบัญญัติวิศวกร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นกฎหมายแม่บทของวิชาชีพวิศวกรรม กฎกระทรวงเป็นการกำหนดขอบเขตสาขาและประเภทงานที่ต้องควบคุม ข้อบังคับสภาวิศวกรที่วางหลักเกณฑ์ด้านคุณสมบัติและจรรยาบรรณวิชาชีพ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ครอบคลุมทุกมิติของการประกอบวิชาชีพ นี่คือกรอบสำคัญที่ทำให้วิชาชีพวิศวกรรมโปร่งใส มีมาตรฐาน และได้รับความน่าเชื่อถือจากสังคมครับ ในพระราชบัญญัติวิศวกร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จะประกอบไปด้วย แปด หมวดหลัก เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่วางกรอบและมาตรฐานให้แก่วิชาชีพวิศวกรรมในประเทศไทย โดยสามารถแบ่งสาระสำคัญออกเป็น สาม กลุ่ม เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ดังนี้ครับ หมวด หนึ่งถึงสี่ เป็นการจัดตั้งองค์กรและโครงสร้าง ว่าด้วยการจัดตั้งสภาวิศวกร คุณสมบัติสมาชิก และโครงสร้างของคณะกรรมการ เพื่อให้มีองค์กรกลางทำหน้าที่กำกับและดูแลวิชาชีพ หมวด ห้า และหมวด หก เป็นกฎระเบียบและการควบคุม ว่าด้วยข้อบังคับและการควบคุมการประกอบวิชาชีพ เป็นหัวใจสำคัญที่บอกว่าวิศวกรต้องมีใบอนุญาตและทำงานอย่างมีจรรยาบรรณ หมวด เจ็ด และหมวด แปด เป็นการกำกับดูแลและบทลงโทษ เพื่อให้การประกอบวิชาชีพเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และตรวจสอบได้ ทุกคนควรไปศึกษาเพิ่มเติม เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้สังคมเกิดความมั่นใจว่า งานวิศวกรรมจะสร้างประโยชน์และมีความปลอดภัยครับ เราจะมาโฟกัสกันในหมวดที่ หก การควบคุมการประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ที่พูดถึงเรื่องจรรยาบรรณวิศวกร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการประกอบวิชาชีพ จะดูในส่วนที่เป็นสาระสำคัญกันนะครับ เริ่มกันที่มาตรา สี่สิบห้า ที่ระบุว่าห้ามมิให้ผู้ใดประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือแสดงด้วยวิธีใดๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนพร้อมจะประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมสาขาใด เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตในสาขานั้นจากสภาวิศวกร หากผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบห้า นั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปสั้นๆก็คือ ห้ามอ้างตัวเป็นวิศวกรควบคุม หรือรับงานที่กฎหมายกำหนด ถ้าไม่มีใบอนุญาตจากสภาวิศวกร ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรม หรือที่เราเรียกว่าใบกว ก็เหมือนกับใบขับขี่ของวิศวกรนั่นเอง ไม่มีใบขับขี่ก็คือห้ามขับรถ ไม่มีใบกว ก็คือห้ามออกแบบ เซ็นแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้างที่อยู่ในขอบเขตงานควบคุมเด็ดขาด ปัจจุบันประเทศไทยมีสาขาวิศวกรรมทั้งหมด ยี่สิบสี่ สาขา ตามกฎกระทรวงกำหนดสาขาวิชาชีพวิศวกรรม และวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในนั้น เจ็ด สาขา ถูกจัดเป็นวิศวกรรมควบคุม ที่ต้องมีใบอนุญาตจากสภาวิศวกร ได้แก่ สาขาวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเหมืองแร่ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และวิศวกรรมเคมี ส่วนอีก สิบเจ็ด สาขา เช่น วิศวกรรมเกษตร วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงวิศวกรรมอาหาร เป็นงานวิศวกรรมที่ไม่ควบคุม แต่ก็ยังต้องยึดมั่นในหลักวิชาชีพ และจรรยาบรรณเช่นกันครับ นอกจากนี้กฎกระทรวงฉบับนี้ยังมีการกำหนดงาน ประเภท และขนาดของงานวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ละสาขาไว้ด้วย มี หก งานดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานให้คำปรึกษา สอง งานวางโครงการ สาม งานออกแบบและคำนวณ สี่ งานควบคุมการสร้างหรือการผลิต ห้า งานพิจารณาตรวจสอบ หก งานอำนวยการใช้ ประเภทและขนาดของงานวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ละสาขาก็เช่น สาขาวิศวกรรมโยธา งานอาคารตั้งแต่ สาม ชั้นขึ้นไป อาคารสาธารณะทุกขนาด งานสะพานที่มีช่วงยาวตั้งแต่ สิบ เมตรขึ้นไป เป็นต้น สาขาวิศวกรรมเครื่องกล งานลิฟต์และบันไดเลื่อน ภาชนะรับแรงดัน ระบบปรับอากาศ ระบบดับเพลิง เป็นต้น สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า งานระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ ระบบไฟฟ้าในอาคารสาธารณะ ระบบสื่อสารที่มีกำลังส่งสูง เป็นต้น จะเห็นได้ว่างานวิศวกรรมควบคุม ไม่ใช่เพียงออกแบบหรือเซ็นแบบเท่านั้น แต่ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตั้งแต่การให้คำปรึกษา วางแผน ออกแบบ ควบคุมตรวจสอบ ไปจนถึงการใช้งานและบำรุงรักษา เพื่อให้มั่นใจว่างานวิศวกรรมทุกขั้นตอนปลอดภัย มีคุณภาพ และรับผิดชอบต่อสังคมครับ เพื่อสะท้อนถึงประสบการณ์และความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน มาตรา สี่สิบหก ได้กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ละสาขามี สี่ ระดับ คือ หนึ่ง วุฒิวิศวกร สอง สามัญวิศวกร สาม ภาคีวิศวกร สี่ ภาคีวิศวกรพิเศษ หลักเกณฑ์และคุณสมบัติของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ละระดับให้เป็นไปตามที่กำหนดในข้อบังคับสภาวิศวกร ตัวอย่างข้อบังคับสภาวิศวกรว่าด้วยหลักเกณฑ์และคุณสมบัติของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมแต่ละระดับสาขาวิศวกรรมโยธา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วุฒิวิศวกร ทำได้ทุกงาน ทุกประเภท และทุกขนาด สามัญวิศวกร ทำได้ทุกประเภทและทุกขนาด แต่มีข้อจำกัดในส่วนของงานให้คำปรึกษา สามารถให้คำแนะนำได้ แต่ไม่สามารถให้การวินิจฉัยหรือตรวจสอบรับรองงานได้ มีข้อพึงระวังคือควรทำงานตามความเชี่ยวชาญจริง แม้ข้อบังคับจะอนุญาตให้วุฒิวิศวกรและสามัญวิศวกร มีขอบเขตการทำงานได้ ทุกประเภทและทุกขนาด แต่ในทางปฏิบัติ วิศวกรยังคงผูกพันตามจรรยาบรรณที่กำหนดให้ต้องไม่ทำงานเกินความสามารถและความเชี่ยวชาญที่ตนเองมีอยู่จริง เนื่องจากงานวิศวกรรมโยธานั้นมีความหลากหลายสูง การมีความเชี่ยวชาญในงานประเภทหนึ่ง เช่น งานอาคาร ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสามารถในงานประเภทอื่น เช่น งานเขื่อนขนาดใหญ่ หรืองานอุโมงค์โดยอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น หากเป็นวุฒิวิศวกรที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบอาคารสูง แต่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านวิศวกรรมปฐพีและงานเขื่อน แต่ไปรับงานออกแบบและคำนวณเขื่อนขนาดใหญ่ แล้วเกิดการวิบัติขึ้น ก็อาจเข้าข่ายการประพฤติผิดจรรยาบรรณในหัวข้อการทำงานเกินความสามารถได้ แม้ว่าใบอนุญาตจะครอบคลุมถึงงานนั้นตามกฎหมายก็ตาม ภาคีวิศวกรมีข้อจำกัดในงาน ประเภท และขนาด ได้แก่ งานให้คำปรึกษาและงานวางโครงการไม่อยู่ในขอบเขตของภาคีวิศวกร ส่วนงานออกแบบและคำนวณ ภาคีวิศวกรสามารถออกแบบและคำนวณที่มีขนาดจำกัด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เช่น งานอาคารสูงไม่เกิน สี่ ชั้น แต่ละชั้นสูงไม่เกิน ห้า เมตร และต้องไม่เป็นอาคารสาธารณะ งานโครงสร้างใต้ดินหรืองานอุโมงค์ที่มีความสูงหรือความลึกไม่เกิน สองจุดห้า เมตร เป็นต้น งานควบคุมการสร้างหรือการผลิต ภาคีวิศวกรสามารถควบคุมการสร้างหรือการผลิตงานที่มีขนาดจำกัด เช่น อาคารที่มีความสูงไม่เกิน แปด ชั้น โครงสร้างสะพานที่มีช่วงใดช่วงหนึ่ง ยาวไม่เกิน สิบสอง เมตร เป็นต้น ส่วนงานพิจารณาตรวจสอบและงานอำนวยการใช้สามารถทำได้ทุกประเภทและทุกขนาด อีกหนึ่งมาตราที่สำคัญในพระราชบัญญัติวิศวกร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ก็คือมาตรา ห้าสิบ ที่ระบุว่าผู้ได้รับใบอนุญาตต้องประพฤติตนตามจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม ตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับสภาวิศวกร โดยในส่วนนี้สภาวิศวกรได้กำหนดไว้ในข้อบังคับสภาวิศวกรว่าด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม และการประพฤติผิดจรรยาบรรณอันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งถือเป็นกฎหมายที่ผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมทุกคนต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อใดข้อหนึ่งในข้อบังคับนี้ ให้ถือว่าผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนั้น ประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม หรือประพฤติผิดจรรยาบรรณอันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียกิตติศักดิ์แห่งวิชาชีพ แล้วแต่กรณี เราจะมาสรุปข้อบังคับนี้ เพื่อที่จะได้ประกอบวิชาชีพด้วยความระมัดระวัง เพราะงานวิศวกรรมคือความปลอดภัยและความเชื่อมั่นของผู้คนครับ ข้อบังคับนี้มีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ข้อ แบ่งออกเป็นสองหมวดหลัก ได้แก่ หมวดที่หนึ่ง จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม ที่กำหนดหลักปฏิบัติอันดีงาม ที่วิศวกรพึงยึดถือในการทำงาน และหมวดที่สอง การประพฤติผิดจรรยาบรรณ อันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ เป็นการจำแนกลักษณะความผิดร้ายแรง ที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของวิชาชีพโดยรวม โดยในหมวดที่หนึ่ง จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม จะประกอบไปด้วยห้าส่วน ได้แก่ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อสาธารณะ หลักการก็คือ ความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อนเสมอ และต่อต้านการทุจริต ภารกิจอันดับแรกของวิศวกร คือความรับผิดชอบต่อสังคม โดยต้องให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัย สุขอนามัย และสวัสดิภาพของสาธารณชน พร้อมกันนี้ ต้องยึดมั่นในความโปร่งใส และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโครงการของรัฐหรือเอกชน ตัวอย่าง วิศวกรผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารสาธารณะแห่งหนึ่ง ได้รับผลประโยชน์เป็นเงินสินบนจากผู้รับเหมา เพื่ออนุมัติให้ลดปริมาณเหล็กเสริมในโครงสร้างให้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ระบุไว้ในแบบวิศวกรรม การกระทำดังกล่าวถือเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณต่อสาธารณะ เพราะวิศวกรละเลยต่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของประชาชน ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญ และมีส่วนร่วมเป็นตัวการในการทุจริต เพื่อแลกกับผลประโยชน์ส่วนตน สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ หลักการก็คือ ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบตามหลักวิชาการ และไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ห้ามทำงานเกินความสามารถ หรือขอบเขตใบอนุญาตของตน ห้ามลงลายมือชื่อรับรองในงานที่ตนเองไม่ได้ทำ ห้ามโฆษณาเกินจริง หรือแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ กรณีตัวอย่าง วิศวกรก ซึ่งมีใบอนุญาตระดับภาคีวิศวกร ได้รับการร้องขอจากผู้ว่าจ้างให้ลงนามรับรองแบบโครงสร้าง อาคารสูง ยี่สิบห้า ชั้น ซึ่งเป็นงานที่เกินขอบเขตความสามารถตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้โครงการเดินหน้าได้เร็วขึ้น วิศวกรก จึงลงนามในแบบดังกล่าว โดยที่ตนเองไม่ได้เป็นผู้ออกแบบและคำนวณ การกระทำดังกล่าว ถือเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ เพราะวิศวกรทำงานเกินความสามารถและขอบเขตที่ใบอนุญาตของตนเองกำหนดไว้ และลงลายมือชื่อในงานที่ตนเองไม่ได้ทำ สาม จรรยาบรรณต่อผู้ว่าจ้าง หลักการก็คือ รับผิดชอบไม่ละทิ้งงาน รักษาความลับ และซื่อสัตย์ต่อผู้ว่าจ้าง ไม่ละทิ้งงานที่ได้รับมอบหมาย โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร รักษาความลับของงานที่ตนทำและไม่เปิดเผย หากไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่รับงานซ้อนที่เป็นคู่แข่งขัน โดยไม่แจ้งให้ผู้ว่าจ้างรายแรกทราบและยินยอมก่อน กรณีตัวอย่าง วิศวกรกได้รับจ้างจากบริษัท A ให้เตรียมข้อมูลประมูลโครงการ ทำให้รู้กลยุทธ์และต้นทุนทั้งหมดของบริษัท A แต่แล้วกลับรับงานเดียวกันซ้อนกับบริษัท B ที่เป็นคู่แข่ง ซึ่งได้เสนอผลตอบแทนที่สูงกว่า โดยไม่แจ้งให้ทราบ จากนั้นได้นำข้อมูลลับของบริษัท A ไปใช้ช่วยให้บริษัท B ชนะการประมูล การกระทำดังกล่าวถือเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณต่อผู้ว่าจ้าง เพราะวิศวกรได้เปิดเผยความลับทางกลยุทธ์และต้นทุนของผู้ว่าจ้างรายแรก และรับงานชิ้นเดียวกันจากคู่แข่ง โดยไม่แจ้งให้ผู้ว่าจ้างรายแรกทราบ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน นอกจากนั้น การกระทำดังกล่าวยังส่อถึงการละทิ้งงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าจ้างรายแรก โดยไม่มีเหตุผลอันควรอีกด้วย สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพ หลักการคือต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมวิชาชีพ โดยไม่แย่งงาน ไม่ลอกผลงาน หรือทำลายชื่อเสียงซึ่งกันและกัน กรณีตัวอย่าง วิศวกร เอ ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ออกแบบอาคารเพื่อเสนองานโครงการหนึ่ง ต่อมา วิศวกร บี ที่ไม่เกี่ยวข้องได้คัดลอกแบบแปลนและเอกสารของวิศวกร เอ ไปปรับแก้ไขเล็กน้อย แล้วนำไปยื่นเสนอในโครงการใหม่ โดยอ้างว่าเป็นผลงานที่ตนเองออกแบบ การกระทำดังกล่าว ถือเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพ เพราะวิศวกรคัดลอกผลงานของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต และอ้างผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน ส่วนที่ ห้า เรื่องอื่นๆ หลักการส่วนนี้จะเชื่อมโยงจรรยาบรรณเข้ากับกฎหมายอาญาโดยตรง โดยระบุว่า ผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ต้องไม่กระทำความผิดในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองสองเจ็ด หรือมาตรา สองหกเก้า จนศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีความผิด โดยมาตรา สองสองเจ็ด เป็นการทำงานโดยประมาท จนน่าจะเกิดอันตรายแก่ผู้อื่น ซึ่งมาตรา สองสองเจ็ด ระบุว่า ผู้ใดเป็นผู้มีวิชาชีพในการออกแบบ ควบคุม หรือทำการก่อสร้าง ซ่อมแซม หรือรื้อถอน อาคาร หรือสิ่งปลูกสร้างใดๆ ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ หรือวิธีการอันพึงกระทำการนั้นๆ โดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในส่วนมาตรา สองหกเก้า เป็นการทำคำรับรองเอกสารอันเป็นเท็จจนน่าจะเกิดความเสียหาย ซึ่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกเก้า ระบุว่า ผู้ใดในการประกอบการงานในวิชาแพทย์ กฎหมาย บัญชี หรือวิชาชีพอื่นใด ทำคำรับรองเป็นเอกสารอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีตัวอย่าง วิศวกรกออกแบบอาคารจอดรถ โดยละเลยมาตรฐานความปลอดภัย และคำนวณผิดพลาดอย่างร้ายแรง ทำให้เมื่อใช้งานจริง คานเกิดวิบัติ และพังถล่มลงมา เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมา วิศวกรกถูกฟ้องร้องดำเนินคดี และศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่า มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองสองเจ็ด การกระทำดังกล่าว ถือเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เพราะการที่วิศวกรถูกศาลพิพากษาถึงที่สุด ว่ามีความผิดตามมาตรา สองสองเจ็ด นั้น ถือเป็นการกระทำผิดจรรยาบรรณ ตามที่ข้อบังคับสภาวิศวกรระบุไว้ ในหมวดที่สอง การประพฤติผิดจรรยาบรรณอันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ เป็นการกระทำที่ถือเป็นการประพฤติผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง จนส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกียรติศักดิ์และความน่าเชื่อถือของวิชาชีพวิศวกรรมโดยรวม ในกรณีต่อไปนี้ หนึ่ง ฝ่าฝืนจรรยาบรรณร้ายแรง จงใจหรือประมาทเลินเล่อ จนทำให้ผู้อื่นเสียหายหนัก เช่น บาดเจ็บ เสียชีวิต หรือทรัพย์สินเสียหาย สอง ทำผิดซ้ำซาก เคยถูกลงโทษแล้ว แต่ยังทำผิดจรรยาบรรณอีก แสดงว่าไม่หลาบจำ สาม ทำผิดกฎหมายอาญา กระทำผิดตามมาตรา สองสองเจ็ด หรือ สองหกเก้า และถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก สี่ กรณีอื่นๆ หากคณะกรรมการจรรยาบรรณเห็นว่าเป็นการกระทำที่ทำให้เสื่อมเสียกิตติศักดิ์แห่งวิชาชีพ โดยสรุปแล้ว จรรยาบรรณวิศวกรคือพื้นฐานสำคัญของวิชาชีพวิศวกรรมครับ เป็นทั้งกฎหมายและแนวทางให้ผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมยึดถือปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสม คำนึงถึงความปลอดภัย ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความเคารพผู้อื่น การละเลยจรรยาบรรณของวิศวกรแม้เพียงคนเดียว อาจส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน แต่ยังบั่นทอนความไว้วางใจของประชาชน ดังนั้น ความรับผิดชอบในการยึดมั่นตามจรรยาบรรณจึงเป็นภารกิจหลักของวิศวกรทุกคน วิศวกรที่ดีนั้น ควรมีทั้งความเก่งและความดีควบคู่กัน องค์ความรู้ทางวิศวกรรมจะทรงคุณค่าและสร้างประโยชน์สูงสุดแก่สังคมได้ ก็ต่อเมื่อตั้งอยู่บนฐานรากของจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม และสำหรับทุกคนในสังคม จรรยาบรรณวิศวกรก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนเช่นกัน เพราะถนนสะพานหรืออาคารที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ล้วนอยู่ภายใต้หลักการนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นคุณค่าของคำว่าจรรยาบรรณวิศวกรมากขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ